เรียกเอาไปรุ่นแม่นเรียกเอาไปเข็งเข็งปลาค่อน้อยก็มีต้นปลาค่อเท่านั่นอันนี้ก็
ไปต้ม
ปลาเข็งคุณน้องแทมและครอบครัวเด้อจ้ะที่เอาของขวัญปีใหม่มาให้พ่อรุ่นกับแม่ตู้ใส่สากกำเบียคือเก่าน่ะ
สารพัดประโยชน์เนาะเพิ่นนี่เนาะ ใส่ดอกเขี้ย
มันจังหยังเนี่ย
ฮะ
ปลามันจังหยังเนี่ย
มันได้ฤดูกาลมาเด้แม่ตัว
แม่น ไอห่วย
หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย
แม่นไอห่วยๆฮ้อนๆซะดอกสวัสดีตอนรอบค่ำข้าวแลงเด้อจ้ามื้อนี้ พ่อรุ่นแบกทอนถามีตู้อยู่พุ่นบ่แม่นอื่นไกลดอกเราสิไปใส่
ว่าไปสูบน้ำเด้ว่าเตี้ย
ปลาไหลจ้ะ
บรรยากาศทอดแสงนิดหน่อย
ทอดแสงอยู่ตะเว้นกำลังสิตกดิน
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ อิสานบ้านดงน้อย หลายฟ้าหลายปีมาแล้วบ่ได้ใส่อันบังลั่น ใส่บ่ได้ก็บ่มันจักเที่ยก็เลยบ่ได้ใส่ บัดนี้อัน ไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เพิ่นก็คือยังพอได้กินอยู่เพิ่นว่าล่างบังทีละ3โต4โตเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นเฮ็ดแบบไหนแบบไหนมื้อนี้เฮ็ดเองเลยเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหยังเอง ก็ นี่เอามาให้เบิ่งมีตัว บ่เล็กไหมเออนี่ พี่น้องเพิ่นว่า เอาเหล็กข้องนี่ล่ะ ข้องข้อนี่ล่ะเพิ่นว่าอย่ามันติงว่าซั่น วัยรุ่นก็ตัดสินใจซื้อท่อมาลองเบิ่งจัก เส้นหนึ่ง ก็เลยเฮ็ดแล้วเจาะไว้70กว่าเส้น
ลงทุนจักบาทละ2 ตอน
โอ้ร้อยเดียว
ไปได้4อันเดียวดอก
ได้หาอันอยู่เราก็เลยเฮ็ดน้อยๆอย่างเทียม
ไปหาเทียมหมานเพิ่นคุ้มเพิ่นเด้
ปกติมันก็สิ80หรือว่าสิเท่าใดนี่ล่ะ37 21 38 24ก็สิประมาณธรรมดาจังได๋ไล่ไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปใส่เถาว่าแต่มันหมันคุ้มหมดละ
ไป ลองเบิ่ง
ลงทุนเท่าดื้อทอ
ว่ามันผู้ว่าโพดกันซ้ำมัน ปลาไหลซ้ำขังไว้ตัวซั่นดอก
ไป
มันบ่แม่นอยู่บ่ซั่นเด้
อย่าเว้าใหญ่ปานนั้นบ่แม่นว่าสิหาหมานปานนั้นเด้คนเนาะ
ยังว่าอยู่ ใส่แต่โดนๆพุ่นถือตัวหนึ่งทอจอมก้อย
ไป อ้าวคันมันถือก็ว่าดีแล้วเฒ่า
เออ ถือทอจอมก้อยบัดของเพิ่นว่าว่ามีสไลถือเบิดล่ะคันว่าแต่มีบ่
อย่าเพิ่ มว่าถือบ่ถือใส่เบิ่งก่อน
เขาเจ้า ก็ว่าหมานี่นี่ล่ะ ใส่สายของนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
ไปนี่ละ
น่าจะของนี่ลองเบิ่ง
โอ้ ตะเวนตกดินเดียงหุ้ยงามบรรยากาศข้าวแลงจ้ะ ใส่บังลั่นน้ำกันเด้อจ้ะ มาหกแต่ละพยรุ่น
เออนี่ล่ะของเพิ่นว่า
หญ้าหกคักหกแน่ ใส่ถุงมือติว่ามันเตรียมพร้อมแล้วพยรุ่นใส่ถุงไม้ถุงมือเรียบร้อยก่อนเด้อจ้ะ
ข่อยเบิ่งอัน เพิ่นเฮ็ดแล้วคือยังเพิ่นว่าแต่มีว่าซั่น
รอบคำข้าวแลงหาแนวอยู่แนวกินไปจั่งซั่นละ หาเทียมหมาน แนวละมักหาเทียได้
โอ้ยอยู่ได้กินบ่
หญ้าเจ้าหญ้าออกอย่างดีพุ่นติ
เพิ่นเล่าเพิ่น อาจารย์เพิ่นว่าเฮ็ดสิเป็นแปลนไว้ว่าซั่น
อาจารย์ทางไหนล่ะ
อุ้ยอาจารย์ทางโคกพิลีลงดินไปพุ่นละอุ้ยตัวเอ้ย
เด้ อ๋อ
เพิ่นออกหน้าเป็นแปลนเนาะว่า
รุ่น เจ้าหญ้าออกเป็นแปลนพุ่นนะเห็นแล้ว ทำความสะอาดเป็นแปลนกัน
แปลนแล้วดิ
แปลนน่ะสิไหนกัน
แม่น
นี่หยังล่ะมันนี่
นี่ สีเดียน สมตม สมดินโพนพี่น้อง้
โอ เรียนสมดินโพ่น
แต่ว่าอันเพิ่นนั่น เพิ่นบ่ได้สมดอกอาจารย์เพิ่นนั่นก็ได้
ใส่เลย
เออ ใส่เป็นโตไปเลย
ถึงกับพ่อใหญ่รุ่นเอิ้นอาจารย์ก็เป็นฝีมือเติบหนึ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่รุ่นก็ว่าพ่อใหญ่รุ่นนี่ล่ะเป็นอาจารย์คน แต่ว่า
มัน
ยังมีอาจารย์อีก <laughs> ถือว่าฝีมือ
เอามันกินคนละอย่างเนาะหากิน
แม่นเสียงว่าฝีมือเพิ่นสุดยอดอยู่
หาอยู่หากินคนละอย่าง
นะ
กินคนละแนว
หันมาทางนี้บัดนี้สิแกล้งอยู่ดอกว่างหันพี่น้องเหลี่ยมตาเพราะว่าตะเวนตกดิน ใส่ลงไปเถามันหมานเด้อ ให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินนะ
ว่าเล็ก
เราลงทุนซื้อทอมาเฮ็ดใหม่เด้อนั่น อ้าวบัดนี้ ทอเน็กเข้าไป อ้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้เอาเน็ก กันเสียบเหล็กนี่ว่ามันดึงบ่ขึ้นดอกคันเราได้เสียบนี่ แห้งคักเลยพ่อใหญ่รุ่น
นี่ ธรรมดานี่
เอา บังแรกผ่านไปแล้วนี่บังที่สองจ้ะ เหล็กก็เฮ็ดมาหาอันหาบัง เอาใส่ไว้จ่อๆนี่บ่เท่า
ใกล้ๆนี่ละ
อ๋อเอา
อะไรที่มันไปอย่างตัว
ทีนี้มันหญ้าหกๆนี่ตัวจะมาเจ้าไปหา
ที่เชียวที่มันนี่
แต่ว่าปีนี้น้ำถือว่าแห้งเร็วลงเร็วเนาะ
ฮะ
น้ำลงแห้งลงเร็วบ่เจ้าว่า
เนียน
ข้อยรู้สึกว่าแม่นข้อยรู้สึกว่าน้ำนี่บกเร็ว
บกเร็วปีนี้
มันสิฮอดเดือนเมษาให้เฮาบ่ เดือนเมษา
หอดนี่ละบ่ได้ เห็นปานนี้ติ
แต่ว่าสิได้มาใส่กุ้งจักมื้ออยู่
เอ้าข่อยเอาเหล็กมานำบ่ล่ะหั่น
เอามาเจ้าถือมาหั่นล่ะ
โอ้ยนี่เห็นบ่
เอาไปเบิ่งใกล้ๆเอาเหล็กเสียบจังซั่นล่ะจ้ะนี่
เสียพุ่มไว้มันติงว่าซั่นเพิ่นว่า
เสียบ พุ่มบ่ให้มันติง ปลาหญ้าเป็นตะปลาหลายๆอยู่เนาะเจ้าว่าบ่ เอาหกๆซะล่ะ เอา อันที่สองแล้วบัดนี้ พุ่นละมื้อเช้าพุ่นละจังมายามนำกันเด้อพี่น้อง อันที่สอง
บ่ได้ซื้อสินมาลาบให้เฮา
เอา ตกลงแล้วพี่รุ่น
วนหาหม่องสิติ
เอามันอยู่ดอกบ่ได้ซื้อซี้นดอกเจ้า
บ่ได้ซื้อสินบ่ติ
แนวคนมักซี้นเนาะพี่น้อง
วนหาหม่องติ ได้กินสินบ่ติ
เอากินดูได้เถาะๆหากินอาหารบ้านเฮาไปเรื่อยๆกัน
บ่ไปซะละ
กินอาหารอิสานบ้านเฮานี่ล่ะ ไปขึ้นมาสิไปแล้วอดเบิ่งพญรุ่นเฮ็ดบ่ได้ หญ้าหกคัก อยากให้พี่น้องเบิ่งวิธีเราเฮ็ดอีกเอา
มันยังมีปลาไหล
ใครอยู่ดอกใส่นี่มันใส่ง่ายอยู่เนาะวัยรุ่นเนาะ
นี่ว่าใส่ไงนี่
จักแล้วข่อยนั่งเบิ่งข่อยก็ว่าง่ายอยู่เด้
นี่บ่แป๊บแป๊บแป๊บติ
แม่นแต่ว่าผู้เจ้าดึงหญ้าเจ้าก็สิล้าอยู่นั่นล่ะแต่ว่าข่อยผู้นั่งเบิ่งนี่ข่อยก็ว่าเอา
บ่ล่าวันไหนติ
คือเฮ็ดดีแท้ซั่นเนาะ แต่ว่าผู้เฮ็ดก็สิว่าล้าอยู่นั่นล่ะดึงหญ้าดึงหยังมันหนาหญ้ามันรก อันที่สามแล้ว เอา
นี่พี่น้องยังมายามน้ำไปรุ่น
ให้วัยรุ่นใส่ก่อนเด้อจ้ะมื้ออื่นเช้าพุ่นละมาลุ้นนำกันว่าวัยรุ่นสิหมานบ่
ยามเพิ่นเบิ่งเพิ่น สิซื้อสินตัวติ
แม่นเพิ่นสิให้ได้หมานอยู่ดอก
นี่สิซื้อสินตัวติ
จังมายามนำกันเด้อจ้ะตอนเช้าพุ่นละให้วัยรุ่นใส่ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงตอนเช้าๆครับบรรยากาศเย็นๆบ้านเฮาก็ถือว่า ตอนเช้านี่ก็ฮู้อากาศเย็นอยู่แต่ก็บ่ลมก็ยังดีอยู่ครับ ก็ดูแลสุขภาพครับ ดูแลลูกๆหลานๆผู้มีลูกมีหลานเด็กๆเด็กน้อยก็ดี ห่มผ้าห่มแพรให้เขาบรรยากาศบ้านเฮาโอ้หนาวอยู่เด้ เช้านี้ก็สิพาพี่พาน้องไปยาม ปลาไหลครับ ใส่บังล้านใบหมู่บ้านนี่ ว่าสิหมานบ่หมานเนาะ ยังแต่ไปยามน้ำกัน มีตู้สีดังไฟ ข้างหม้อเขาไว้ก่อนจังไปยาม
ดังไฟหนึ่งเขาดอก
แม่น
ข้างบอกเขาไว้
ดังไฟหนึ่งเขา หนาว
ได้ฟิงไฟพร้อม
โอ้ยคักมันยังแล้ว ไฟอุ่นๆ
ถังฟืนเด้อจ้ะ
ถุงยุทธากระดังฟืนเนี่ยมีตู้เฮา
อยู่ตรง
นอกจากจะว่ามันนั่นอีหลีก็ไข่ยนบ่ล่ม หนาวอยู่ เย็นแต่ว่าบ่ล่ม เดี๋ยวอีภาค มีตู้ข้างหมอหดเขาเราไป ยำมังลั่นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมาน
ข้าวเย็นข้าวเหนียวนี่เฮากินเหลือ จั่งซี้เฮาก็มาอุ่นกินได้
ว่าก็ได้แล้วเนาะ
อุ่นกินอีกได้เสยเด้
ทีละแต่พอแต่แม่เพิ่นก็พาด ใส่ข้าวเย็นน้ำคือกันจังซี่
บ่อั่นคันมันเหนียวคักอีหลีเฮาก็เอาให้ไก่
มันเหมือน แม่นบ่ได้ทิ่ม
แม่นเฮาบ่ได้ถิ้มเด้ เหนียวอีหลีเฮาก็เลี้ยงไก่ ผู้ลางคนเพิ่นให้งัวพร้อมพู้นล่ะ แต่ว่าเฮานี่ประหยัดเฮาบ่ให้งัวนำเด้งัวต้องเอาแต่หญ้าให้มันกิน
หญ้ากับห้ำ
แม่นผู้ลางคนนี่เพิ่นปั้นข้าวอยู่กองนี่ไปใส่น้ำไปงัวกินเสยเด้วัยรุ่น
แม่นอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นเลี้ยงคนละแบบ แต่ว่า บ่ไหวดอกก็สิให้เทิงงัวนำ <laughs> เฮามันหลายอย่างเทิงไก่เทิงหมูเทิงหมาเนาะ
แม่นไปเอาพยายามข้างไว้เอาฝาหม้อมาปิดไว้บ่ได้ไหม
ปลาหมอมาปิดไว้
ลืมตัว
น้องพยายามเบ็ดนำกัน
ยามเบ็ดนะยามบังลั่น
โอ้ยามบังลั่นโอ้ยพูนพี่น้องเห็นว่าว่าผุ่นสองดวงพูน
ของเบ้าเยี่ยมต้น
เตี้ย
ของเบ้าเยี่ยมมีสัตว์
อ๋อ นี่รุ่น ไปเฝ้าไป พาพี่น้องฟังเสียงสนูนำซื่อๆดอก
สั่นกิโลกิดีอยู่
บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้มีหมอกเลย
แม่มันเย็นคัก
หมอกเย็นเย็นน้ำหมอกแหมมื้อนี้แหมหนาวน้ำหมอกแต่ว่า บ่มีอัน นั้นมันน้ำหมอกลงแห้ง่
หยังบ สกๆมันนี่เด้อ
ไป
มาอยู่กี่ตัว
หนาวน้ำหมอกเย็นจ้อยจ้อย
สิกินสิ่งบ่ติ
เอา เดี๋ยวเพิ่มโซไปแนวอื่นเถอะเพิ่นสิให้หมานอยู่ดอก
บอกไปตรงนี้ตัวเอ้ย
เฮาสากใส่ หมานอยู่ดอก มาเบิ่งกันนะ เสียงสนุกคือม่วนแท้
หยังบ่ คือเบาจังนี้ตัว เบาขึ้นหนัก หนักน้ำแล้วนี่
ฟังเบิ่งกันนะ
ว่างเปล่าอยู่ตู้
โอ้เอาไปเบิ่งอันต่อไป
กินสิ่งนี้ดีเฮา
ลองเป็นได
มันคือเบาจังนี้ตู้
โอ้ยบัดนี้ก็สิพิษในพยรุ่นโจมขึ้นมาก่อนเด้อเด้อบัดนี้จังสิพารุ่น
โอ้ย
อันที่สองก็เงียบ
บ่ถือโอ้ย
บ่ฮอดบ่ไปน้ำพยรุ่นพุ่นอันสุดท้ายอยู่ฝั่งนั่นเอ้ย แล้วมาบ่หมานแท้น้อเฒ่า นี่ได้หา แนวกินแนวใหม่อีหลีแล้วเฮาบ่ได้แม่นบ่
บ่
โอ้ยเนาะพุ่นละ เด็กไปหาแนวกินอันใดอันหนึ่งแนวใหม่พุ่นละจ้ะบ่หมาน เอาใส่ไว้หั่นละเฒ่ามื้อรุ่นหาแต่มันเข้ามา
ว่าแล้ว
บ่หมานใส่บังลั่น
เดี๋ยวอัน เอาไปเค็งหน่อยอยู่นี่ล่ะมันนี่ยังบ่ ไป แต่ว่าก็สิเห็นมันบ่อนอยู่ล่ะ
เดี๋ยวมีตู้ดึงใส่ไปรุ่นก่อนเด้อ
มา ดึงซอยกันมีตัว
เอาขึ้นมาได้แล้วบัดนี้ เรียกเอาไปรุ่น
เดี๋ยวไปเค็งแล้วไปต้ม
แม่นเรียกเอาไปเฉียง เฉียงปลาคอหน่อยก็มีต้นปลาคอเท้าน่ะ
มีวะ
มีนั่น เอาเดี๋ยวไปรุ่นเรียกก่อน
เอาสิเดี๋ยวไปเรียกไว้เจ้าไปใส่เขาซะไป
ฮะ เจ้าเรียกไว้ถ่าข่อยเด้อ
เดี๋ยวไปเรียกเอา
บังลั่นบ่หมานก็เลยหา นี่แหล้วหาเล่ม
หาเล่ม
ได้ปลาจ้ะ ถือตัวหนึ่งติไปรุ่น
แม่น
เอาออกมาเถาตัวงามไปตัวน่ะ
ก็ ตื้มกันนั่นล่ะพอได้ต้มใส่สวยใส่ง่าย
ต้มใส่อัน ผักใส่หยังใส่ดอกแค่เนาะ สดน้ำก็สิไข่อยู่ตัว
สดหอนๆเลยติห่วย
แม่น
มันมาง่ายมันบ่แม่นตัวนี้
จกเขาทางไหน
แก้วคือบาดมัน
อันนี้ก็ ปลาเข็ง
ไปกินปลากระเดือด
พอได้ต้มอยู่ดอก
เรียนบ่มันเนาะ
ว่าใส่ปลาไหลบ่หมานก็ นี่ละจ้ะต้มปลาเข็งหน่อย บ่หน่อยปานใดเด้ล่ะเท้าพุ่นเด้นี่ เอาปลาคอมาเถอะ ได้แล้วโยนใส่ถังพุ่นเต้นดงดง
จับยากไว้ก็ได้
จะบ่ยากฮะ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นๆต้องพ่อดอกมีรุ่นกับคู่ไปสารว่ากันบ่ถือซื้อซีนไม่กิน
กินบ่หมด เอากินนี่ล่ะปลาเข็งนี่ล่ะ
เอานี่ละ กิน อาหารบ้านเฮานี่ล่ะเถอะเอ้ย
ไปเดี๋ยวข้อยไปหาเตรียมผักเตรียมหยังก่อนเด้อ
ไปเดี๋ยวไป
ใส่ข้าวแล้วเด้
เดี๋ยวไปน้ำปนดอก
ได้ปลาแล้วแม่ตู้มาลกเอาตะไคร้มาหักเอาตะไคร้ไปใส่ ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกันจ้ามื้อนี้ตะไคร้3 ปอนี่มาปลูกไว้พอได้กิน พอได้เล็มอยู่แต่ว่ามันก็อยากแห้งจักหน่อยมันแล้งจ้า
หาปลาไหลบ่หมานพี่น้องเอ้ยได้ปลาเข็งปลากระเดือดปลาค่อน้อย
ก็เลยได้ปลาเข็ง
มื้อนี้สิต้มส้มใส่ดอกแค บักขามน้อยบักขามดิบ
ใส่บักขามดิบ
แม่น
อันนี้ก็
โอ้ว่ามันสิคักอยู่เด้
บักบวบหอมว่าสิต้มกินกับแจ่วอั่นปลาแดกบองพอน้อยซอยเดิมนะ
พ่อน้อยไป
ฝาน เปียกออกแล้ว
แม่นไปหาพ่อน้อยมื้อนั้นพ่อน้อยเอา เก็บบักบวบให้ครับ อันนี้ห้วยคือมีอันนี่เพิ่นว่า
อันนี้อัน
ลูกสาว
ขอบคุณน้องแอม และครอบครัวเด้อจ้ะที่เอาของขวัญปีใหม่มาให้พ่อรุ่นกับแม่ตู้ บำรุงร่างกาย ขอให้ทำกิจการใดๆก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อจ้ะน้องแอมเอ้ย
ลำรวยๆอยู่ดีมีแฮง
ร่ำๆรวยๆสวยวันสวยคืนสวยอยู่แล้วล่ะ <laughs> แม่นคนสวยอยู่แล้ว
มีลูกชายแม่น สวยที่แล้วล่ะนั่น มีลูกชายลูกสาวให้เรียนเก่งให้เป็นเจ้าคนนายคนเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นแม่นขอให้เจริญเจริญ
อ่ะนี่แนวใส่ง่ายเฮา แม่น แนวใส่ง่ายมื้อนี้สิต้ม ปลาเข็งปลาค่อใส่ดอกแค่ต้มส้มใส่ดอกแค่
ต้ม ส้มใส่ดอกแค
นี่พี่น้อง
เคียง
ไปเฮา
ขาด ตั้งแต่
ผักตัวไทยเนาะ
ของแท้แม่นยังบ่ทันได้ไปเก็บเดี๋ยวก็สิไปเก็บมาอยู่
เอา ปลาลงหม้อไม่ใช่ตัวปะนี่
พริกจี้แล้วสิตำพอบุบๆวัยรุ่นว่ามันจั่งหอมพะนะ
แม่น เอาแล้วเถา
ใส่สากกำเบียคือเก่านั่นล่ะทุบบักขาม
สารพัดประโยชน์เนาะเพิ่นนี่เนาะ
แม่นใส่ได้หลายอย่างหลายอัน
แม่น คือแพไอโปนี่แหละแพไอโปนี่ก็สิสารพัดประโยชน์เช็ดไม้เช็ดมือเฮ็ดจังไดก็ได้
เช็ดหน้าก็ได้
เช็ดหน้าก็ได้
เวลามีแขกมีคนมาเยี่ยมมัดแอวก็เป็นเกียรติ
ห่มก็ได้ แม่น
ต่อผู้มาเยี่ยมมายามก็ได้แม่นบ่
แม่นคืออยากนอนก็แขนอู้ก็ได้ แพไอโปคือกันกับสาดนี่ล่ะ
เว้ย โอ๊ย
ก็คือกันกับสากนี่ล่ะ
ก็อัน
ไปเฒ่า
แขนอูให้ลูกนอนสมัยนั้นก็แม่น
จะพี่โปนี่แหละที่พี่โปนี่นะปะเฮา
แม่น เดี๋ยว เอา
โอ้น้ำเดือดลวงๆเลยไม่ตัว เคียงเทศเฮาลงไปเคียงต้มเคียงแกง ได้การแล้วบัดนี้เร่งไฟขึ้นน้ำเดือดมันก็ปลาลงตัวเฮา
ลงไป เอาปลาลง
โอ้ หดลงลวงเลยพี่น้อง เอา
น้ำเดือด
พี่ตู้
สมุนไพรออกหอมห่วยๆแล้วเดี๋ยวแม่ตู้สิเอาปลาลงก่อน
แม่น ได้ปลาลงก่อน
ปลาลงก่อนเด้อ
ปลาตัวสวยๆงามๆต้มปลาเค็งหน่อยใส่ดอกแค
มันจังหยังเนี่ย
ฮะ
ปลามันจังหยังเนี่ย
มันได้ฤดูกาลมาเด้แม่ตัว
แม่น ปลามันตัวน้อยๆก็มัน
ห่วยบ่ว่าดอกคือช่วงนี้คือ
ปิดไว้
กินปลาละ ฤดูกาลนี่ เอ้าดังไฟขึ้นบัดนี้ได้การตัวเฮาจักหน่อยก็จังปรุง บ่ต้องห่วงดอกก็มีตู้ดังไฟเทิงลมนำมื้อนี้เช้านี้
มันล่ม มันล่มบ่
ลมจักหน่อยเนาะ
แม่นดอกใส่ฟืน2-3โดนจั่งซี้มันก็ล่มท่อออกไปมันก็ลุกแรง ต้มปลาอายหวนๆเนี่ยอายหวนๆฮ้อนๆซะแล้ว
หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ฮะบัดนี้ ดูพี่น้องเอ้ยเป็นตาสดคัก แล้วเด้อบัดนี้ต้มปลาเค็งน้อยครับใส่ดอกแคหรือว่าต้มส้ม ปลาใส่ดอกแคแซ่บๆนำกันตอนเช้า พอมีแก้ว ปลาแดกบองของผู้น้อยซอยเดิมพร้อมหัวหอมเข้ากันคักเด้ปลาแดกบองกับหัวหอมนี่ ตำบักถั่ว พร้อมแก้วบักกอก บ้าความดีคักก็ได้สดร้อนๆมาเด้อ FC สุหมองสุบ่แล้วครับ มากินของง่ายนำพี่รุ่นแซ่บๆนำกัน บรรยากาศเย็นๆสดร้อนๆคัก
มาเด้อจ้ะ
ไปสดร้อนๆนำกัน
พี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะ กินต้ม
กินต้มปลาไหลจริง
ปลา บ่ปลาค่อปลาเข็ง
หาบ่มันหาบ่มันก็เอานี่ล่ะมีอันใดกินนั่นล่ะมีตัว
ไปหา ปลาไหลบ่หมานวัยรุ่นก็เลย ได้ต้มส้มปลา ค่อปลาเข็ง
ต้มส้มแค่
เท้า จำแจ่วได้เนาะ
โอ้
จำแจ่วปลาแดกบองพ่อหน่อย
ลงคอครับ เจียวบกกอก
ป๊าด แซ่บเลยต้มปลา ซดน้ำร้อนๆ ตำบักถั่วกัน
หาแนวอยู่ได้กิน บางเทียมันก็มันบางเทียก็บ่มันเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าหา โอ้เจ้าไปจากบองคูณกับหัวหอมนี่ ยามหิวๆมานี่ สองอย่างนี่ก็จบอิ่มได้
เอาปลาเข็งตัวนี้กัน กินปลาเข็งต้องระวังกลาง ระวังกลาง ปลายามนี้มันมันแล้วเนาะ
แม่น
ต้มบักบวบ
อ๋อ เจียวบกกรอบหอมดีเนาะ แซ่บไปคนละอย่าง ก็สร้างนั่นก็ลงสาอยู่ตัว
เด้
ก็เดียนเหาะปลา
รอให้ปลาค่อปลาหยังเข้ามาเด้
สารพัดปลาแล้วปลายังเขาก็เอาเบิดแล้วย่ำเฮายก
มาเด้อทีมงานน้องแอม กินต้มปลานำหมู่แม่ตู้เด้อมื้อ
ซิมของหวานเมตุง หอมดีอยู่ สมซื้อบวบหอมอยู่ดอก
บวบหอม
พ่อน้อยเก็บมาให้มื้อนั้น
เคยหาดอกแค่ ใส่ดอกแค่ก็แซ่บ บักกอกเก็บไว้ในช่องฟรีซยังสดอยู่นะจะว่าบ่
แม่น แช่แข็งไว้ เวลาเอามากินก็ยังหอมคือเก่าอยู่
หอมอยู่เนาะเป็นรสชาติของบักกอกอยู่
นั่น
กินให้มันครบทุกแนวเด้อไปรุ่น
ครบเลย โอ้นี่หอมแซ่บอยู่ไม่ตัว
เอาสั่นสดเอาเท่า
บ่มึงหยิบนี่ละ
ถนัดแนวใดเฮาก็กิน หาปลาใดบ่มันเจ้าก็ต้องกินต้มปลานำข่อยนี่ล่ะ <laughs>
หาประมาณว่าสิซื้อซีนหมดแล้ว สมมัน คิดว่ามันสิได้ 100% บ่ได้มันบ่มัน จะได้ก็ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อิสานบ้านดงน้อยมาหลายปีครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็อ่านอยู่